สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาสอนรับเหรียญ Bitcoin ฟรีๆนะครับหรือเหรียญของ BTC นั่นเองนะครับจากแอปพลิเคชันหาเงินฟรีนะครับไม่มีการเชิญเพื่อนนะครับก็สามารถที่จะถอนเงินได้ หรือถ้าคุณจะเชิญเพื่อนก็สามารถที่จะถอนได้เช่นกันนะครับ ซึ่งนะครับตอนนี้นะครับราคาของ บิทคอยน์นะครับอยู่ที่1 บิทคอยน์นะครับจะเท่ากับอยู่ที่ 1,292,000 บาทนะครับตอนนี้นะก็คือราคาลงมากเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเราดูนะครับในชาร์ตของ Day นะก็คือตอนนี้นะผมนะราคาลงเยอะมากทุกคนนะก็ เหมาะสมนะกับคนที่เล่นเกี่ยวกับแอปพลิเคชันหาเงินฟรีนะครับ แล้วมันเหมาะยังไงอ่ะเพราะว่านะครับเราถ้าเราถอนนะครับเป็นเงินดอลลาร์นั่นเองนะคือเราจะได้จำนวนเหรียญที่มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าราคามันตกนะเราแลกไปคือเราจะได้รับเหรียญเยอะยิ่งขึ้นนั่นเองนะแล้วก็สำหรับคนที่รับไปเขาเรียกว่าอะไรไปรับเงินฟรีจากเว็บไซต์ที่แจก ในส่วนของเหรียญฟรีๆพวกนี้แอปแจกฟรีๆพวกนี้เราจะได้เหรียญที่เยอะยิ่งขึ้นนั่นเองนะแต่ว่าถ้าสมมติว่าราคามันพุ่งขึ้นนะราคาสูงนะครับเขาก็จะ drop นะในส่วนของเหรียญฟรีๆนั่นคือน้อยมากนั่นเองนะครับผมนะซึ่งแอปพลิเคชันในวันนี้นะครับก็มีชื่อว่าแอป bfast bfree สีส้มอันนี้นะครับถอนเข้าบัญชีของ Coinbase นะครับถ้าใครยังไม่รู้จักนะครับสำหรับบัญชีของ Coinbase ก็ให้เรานะครับไปพิมพ์นะครับในส่วนของ Google Play Store นะครับแล้วก็พิมพ์ชื่อว่า Coinbase นะครับก็จะมีโลโก้หน้าตาประมาณนี้นะครับแต่ว่า Coinbase นี้เราสามารถที่จะเปิดในแอปพลิเคชันก็ได้เช่นกันนะครับหรือเราจะเปิดในส่วนของเว็บไซต์ก็ได้เช่นกันนะครับผม โอเคทุกคนนะครับผมนะเดี๋ยวเรานะครับจะมา search คำว่า bfast bfree นะครับ ก็ให้เรานะครับผมพิมพ์คำว่า B F A S T นะครับนี่เลยนะครับ ชื่อว่า bfast bfree earn BTC นะครับชัดเจนว่าเราสามารถถอนได้แค่เป็นเหรียญของ Bitcoin เท่านั้นเองนะครับส่วนของ เหรียญอื่นนะครับไม่สามารถที่จะถอนได้เนาะสามารถที่ถอนได้แค่ Bitcoin เท่านั้นเองนะครับ มีการก่อตั้งหรือการเกิดขึ้นของแอปนี้นะครับวันที่เท่าไหร่นะครับก็วันที่ 18 เมษายนนะครับ 2562 นะประมาณเกือบจะเข้า 3 ปีแล้วนะครับอัปเดตล่าสุดเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2564 นะครับตรงนี้นะ มียอดดาวน์โหลดนะครับทั้งสิ้นอยู่ที่ประมาณ 500,000 ครั้งนะครับโอเคนะครับผมนะเราก็ดูกันนะครับตอนนี้นะครับมีคะแนนรีวิวอยู่ที่ 4.5 ดาวนะครับก็ถือว่าคะแนนสูงมากนะครับ มีคอมเมนต์มานะครับ อันนี้วันที่ 19 นะครับ ก็เหมือนกับผมเลยตอนนั้นคือผมคิดว่าแอปนี้นะครับไม่สามารถที่จะเล่นได้นะ ก็คือเขาว่าตอนนี้ประสบปัญหาเล่นไม่ได้ครับ แอดเข้าไม่ได้มา 2 วันแล้ว รบกวนทางทีมงานแก้ไขด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับก็สามารถที่จะเข้าใช้งานได้แล้วนั่นเองนะครับ ก็ขอบคุณนะพี่ออนจีรานะครับ ที่ได้บอกมานะครับผมนะผ่านอีเมลนะครับ ก็ได้บอกว่าแอปนี้นะครับ ตอนนี้ก็สามารถที่ใช้งานได้แล้วนั่นเองนะครับผมโอเคนะเราก็จะเปิดแอปพลิเคชันกันเลยนะครับ เมื่อเราเปิดเข้ามานะครับ ในส่วนของหน้าตาแอปพลิเคชันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะอันนี้คือการแจ้งเตือนเขาบอกว่าวันที่ 21 นะครับ เดือนมกราคม 2022 New Promotion นะครับ Code on Facebook หมายถึงว่าเรานะครับไปเอาโค้ดที่แฟนเพจของเขานะครับ แล้วก็มาใส่โค้ดนะครับ เราจะได้รับคะแนนฟรีๆเข้ามานั่นเองนะครับผมนะ โอเค ผมกดโอเคไปก่อนเนาะวิธีการสร้างรายได้จากแอปพลิเคชันนี้นะครับ ก็จะมีดังนี้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือหน้าตานี้เลยทุกคนเนาะก็คือหน้าตาของการกดรับเหรียญฟรีๆนะก็คือจะเป็นสกุลเงินของ BTC หรือ Bitcoin นะครับ แต่ว่าเราจะรับเป็นซาโตชินั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือว่านะครับเป็น point เนาะซึ่ง point ที่เราจะแลกนี้นะครับ มันจะไม่เท่ากับว่าจะได้รับแบบนี้เต็มๆนะครับ เหมือน point อันนี้นะครับก็จะมี 1,092 อันนี้ point ข้างบนนี้คือมาจากการที่ผมกดสุ่มเองนะครับ ส่วนข้างล่างนี้ก็คือจากการแนะนำเพื่อนนะครับที่เป็น 64467 นะครับ ก็วิธีการเล่นก็เรากดสุ่มตรงนี้นะ go ไปแล้วก็มันก็จะสุ่มไป ถ้าสมมติว่ามันหยุดที่ 5 นะครับ มันก็จะเด้งให้เราดูโฆษณานะครับ 1 โฆษณานะครับไม่เกิน 15 วินาทีนะครับ จากนั้นก็ คะแนนเราก็จะถูกโอนเข้าไปในบัญชีของเรานั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะกดเลยนะ กด go ไปเลยทุกคนนะ อันนี้นะครับผมนะตกอยู่ที่ 34 นะครับ โอเคทุกคนนะเมื่อกี้ก็ได้ดูวิดีโอโฆษณาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้มาอยู่ที่ประมาณ 34 คะแนนนั่นเองนะ ซึ่ง 34 คะแนนนี้เขาก็จะนำไปรวมอยู่ที่ตรงนี้นั่นเองนะครับ นะครับเราก็สามารถที่จะกดไปเรื่อยๆนะจนกว่าเราจะได้คะแนนประมาณ 1,000 คะแนนนะครับต่อวันเนาะเมื่อก่อนนะปัจจุบันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ายังเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับในส่วนของเรทขั้นต่ำในการกดรับเหรียญนั่นเองนะเมื่อก่อนคือถ้าเราได้ประมาณ 1,000 นะครับระบบก็จะให้เรานั้นนะผมนะกดพรุ่งนี้ต่อนั่นเองนะครับนอกเหนือที่จากว่านะถ้าเรานะครับจะหาเหรียญช่องทางต่อไปก็คือหรือหาคะแนนเนาะก็จะมีในส่วนของอันนี้ก็คือเป็นในส่วนของการทำแบบสำรวจนั่นเองนะครับ ก็เราก็กดที่เริ่มต้นการสำรวจนะครับ ถ้าสมมติว่าเราไปเล่นในส่วนของกดรับเงินฟรีหมดแล้วนะครับ เราก็มากดรับเงินฟรีจากการทำแบบสำรวจได้ด้วยเช่นกันนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ ต่อมานะครับผมนะก็คือในส่วนของการ เปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะกดที่เปอร์เซ็นต์ก่อนนะครับ เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็คือว่าเป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมนะครับ มันจะมีแอป Poppy Challenge แอป Fun Color แอป Proof Your Food Knowledge นะ Big C Supermarket นะ มันจะมีคะแนนตามที่เราตรงนี้นะ เหมือนอันนี้เขาเขียนว่า 1,500 คะแนนก็จะได้รับประมาณนี้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ 3,000 กว่าคะแนนนั่นเองนะครับผมนะ ก็แล้วแต่มันเป็น offer นะ offer คำว่า offer คือเป็นงานนั่นเองนะครับ Mobile App ก็ในส่วนนี้คือเป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเหมือนกันเนาะ อันนี้ก็ Survey ก็มีการทำแบบสำรวจเช่นกันเนาะจาก p e n a l a n d นะทำแบบสำรวจอันนี้ก็คะแนนเยอะหน่อยนะในส่วนของแบบสำรวจนั่นเองนะครับ ออกมาตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะหาคะแนนต่อไปอีกได้จากคำว่าฟรี ฟรีตรงนี้นะ โอเคทุกคนนะเมื่อกี้มันมีโฆษณาแทรกเข้ามานะครับผมนะก็ตอนนี้ก็คือว่าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้คือเป็นเมนูของการ อะไรนะ เป็นเมนูของการใส่โค้ดนั่นเองนะ ซึ่งโค้ดอย่างที่ผมบอกว่าเราสามารถที่จะนำโค้ดนี้จากไหน โค้ดนี้นะครับทางเพจนะครับเขาก็จะโพสต์ไว้ เราก็ไปนำโค้ดที่ทางเพจเขาโพสต์ไว้ แล้วก็มาใส่ตรงนี้ แล้วก็กดคำว่าเช็คตรงนี้ได้เลยนะครับผม ซึ่งตรงนี้นะครับเขาก็ได้บอกว่านะครับ promotional code is different to referral code นะครับ อันนี้นะครับคือแตกต่างจากโค้ดการแนะนำเพื่อนนะครับตรงนี้นะ ซึ่งการที่เราจะใส่โค้ดแนะนำเพื่อนนะครับ เราต้องไปใส่อีกเมนูหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ในส่วนของโค้ดแนะนำเพื่อนนะครับ ก็จะอยู่ที่เมนูนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะ อันนี้นะครับก็คือเป็นโค้ดในส่วนของการแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งเราก็ใส่โค้ดตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะ อันนี้คือผมก็มีนะ get 5% นะครับ ก็ถ้าเราแนะนำเพื่อนไปนะครับ เราจะได้รับอยู่ที่ประมาณ 5%นั่นเองนะครับผมนะ ก็อันนี้นะครับ ผมก็ได้รับคะแนนจากการแนะนำเพื่อนอยู่ที่ประมาณ 1 ล้านนะครับ 36,556 คะแนนนั่นเองนะครับผมนะ ก็ถือว่าเยอะมากนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวเรานะครับจะทำการถอนเงินนะครับ ก็กดตรงนี้นะครับที่ขีด3ขีดนะครับผม จากนั้นก็อันนี้คือเป็นอีเมลในส่วนของ Coinbase นะครับ เราต้องเชื่อมอีเมล Coinbase นะ ฉะนั้นก็แนะนำให้เราสมัครสมาชิกด้วยการใช้อีเมลของ Coinbase นั่นเองนะครับ กดคำว่าอันนี้เลยนะครับ แล้วก็เขาถามว่าคุณ แน่ใจหรือเปล่าว่าคุณจะแลกนะครับคะแนนอยู่ที่ 65,593 คะแนนนะครับ ซึ่งนะครับเขาได้บอกว่าคะแนนเนี่ยมันไม่ใช่ซาโตชินะครับ สมมติว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่ว่า 65,593 ซาโตชินะ แต่ว่ามันเป็นคะแนนนั่นเองนะครับ ซึ่ง 60,000 กว่าตรงนี้เราก็ไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่า แลกไปแล้วนับจะได้รับไปกี่ซาโตชินั่นเองนะครับ แล้วก็เขาก็ได้บอกว่าเป็นการป้องกันการสแปมนะครับ ตลอดการถอนเงินนะครับ เราอนุญาตนะครับในการถอนเงินหนึ่งครั้งนั้นต้องใช้เวลาอีกประมาณ 3 วันเราถึงจะทำการถอนเงินได้อีกทีหนึ่งนะครับ สมมุติว่าวันนี้ผมถอนเงินวันที่ 21 ใช่ไหมแล้วก็ผมจะถอนเงินวันที่ อีกครั้งหนึ่งนะก็ต่อเมื่อถึงวันที่ 24 นะครับ ผ่านไป 3 วันนั่นเองนะครับ โอเคนะ กดคำว่าตรงนี้เลยนะครับ ในการถอนเงินนะ โอเคทุกคนนะเขาเขียนว่า send นะครับ ก็คือว่าเป็นการส่งเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะก็คือว่าตอนนี้นะครับ รู้สึกว่ามีอีเมลเข้ามาแล้วทุกคนนะก็คือว่าเงินเข้ามาแล้วนั่นเองนะครับ ก็นะครับ point นะครับที่เราได้ถอนไปเมื่อกี้ก็หมดไปแล้วนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า 65,000 กว่าคะแนนนะครับ จะเท่ากับกี่ซาโตชินะครับ และนี่นะครับก็คือเป็นอีเมลที่ผมได้รับเข้ามาเมื่อกี้นะครับ เมื่อเวลา 4 ทุ่ม 34 นาทีเมื่อกี้นะครับ เมื่อ 2 นาทีที่ผ่านมานะครับ ก็ได้รับนะครับมาจาก ค่ายของ B Programmer นะครับ เพิ่งส่งเงินให้คุณเป็นจำนวนเงินอยู่ที่ 0.000012 BTC นะครับ ก็แสดงว่าเราได้รับนะครับจำนวน BTC นะครับจาก 65,000 กว่าคะแนนเมื่อกี้นะครับ ก็เท่ากับเป็นจำนวนของซาโตชิอยู่ที่ 100 หรือเปล่า เดี๋ยวก่อนนะครับ ใช่ 100 หรือเปล่า ไม่ใช่ทุกคนนั่น 1,200 ซาโตชินั่นเองนะครับ เพราะว่ามันเป็นศูนย์ทั้งหมด 4 ตัวแล้วก็อีก 2 ตัวก็คือเป็น 1,200 ซาโตชินั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็คือว่าถ้าแปลงเป็นเงินดอลลาร์ก็ประมาณ เท่ากับ 0.47 ดอลลาร์ USD นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกระเป๋าของ Coinbase นะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะ อันนี้คือนะครับเขาเขียนว่ามาจาก แอปที่มีชื่อว่า bfast bfree นะครับที่เราเล่นเมื่อกี้นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของบัญชีของ Coinbase กันนะครับ และนี่นะครับก็คือบัญชีของ Coinbase นะครับ ผมก็ได้อยู่ในส่วนของระบบของ Coinbase แล้วนะครับ ก็ในส่วนของที่เราถอนไปเมื่อกี้ก็คือเป็นในส่วนของ Bitcoin นะเราก็กดที่ Bitcoin นะครับ แล้วก็นะครับเราก็ดูนะครับในส่วนของ list รายการนะครับที่เราได้รับมาเมื่อกี้เองนะครับอันนี้ไม่ใช่นะผมเปิดที่ข่าวสารทุกคนนะขออภัยนะไปที่สินทรัพย์ใหม่นะครับ แล้วก็มาที่ Bitcoin นะอ๋อเมื่อกี้สินทรัพย์ของเรา อันนี้ราคาใช่ไหม อันนี้สินทรัพย์ของเรานะครับ กดที่สินทรัพย์ของเรานะครับ แล้วดูตรงไหนอ่ะแป๊บนึงนะครับ รับแล้วก็ส่ง อันนี้คือผมเปิดในส่วนของ คอมพิวเตอร์นะ ปกติก็จะเปิดในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับ ยังหาไม่เจอว่าบิลอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมขอหาแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคทุกคนนะก็เจอแล้วทุกคนนะอยู่ตรงนี้เองนะเขาเขียนว่านะครับในส่วนของภาพรวมนะครับ อันนี้คือกระเป๋าเงินของเรานะครับ ก็ในส่วนกระเป๋าเงินของเราแหละนะที่เรามีอยู่นะครับ อันนี้นะวันที่ 21 มกราคมนะ วันนี้ก็วันที่ 21 มกราคมนะครับ ได้รับมานะครับจากค่ายของ B Programmer นะครับ อยู่ที่ 0.46 ดอลลาร์ USD นะครับ อันนี้ก็วันที่ 18 ผมก็ได้ถอนจากแอปหนึ่งเหมือนกันนะครับในค่ายของ B Programmer เหมือนกันนะครับ ก็ลองกดเข้าไปนะครับ ลองกดเข้าไปดูนะได้รับมาอยู่ที่ 1200 BTC นั่นเองนะครับ โอเค ทุกคนนะก็ถือว่านะครับผมนะแอปนี้นะครับจ่ายเงินจริงทุกคนนะก็สำหรับคนที่สนใจนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปสมัครกันได้เลยนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ